อย่าบอกใช่ละ
เออจะได้เห็น เออนั่น โดนพัดลมไหม เพชรโดนพัดลม เพชร
อย่าบอกให้อย่าบอกใช่
<laughs>
อยากกินผม
อยากกินผม อ่ะลองลองลองต่อลองต่อ เพลงภาคใต้ก็มาเหรอ เพลงภาคใต้ร้องยังไงนะ ผมปิด อะไร ไปนอนไปเดี๋ยวยายเอาไปนอนนะ
พ่อเจ็บ
เจ็บตรงไหนคะ
พ่อเจ็บนี้
เออพ่อเจ็บ
ตรงนู้นหน่อยพ่อไม่ได้ทำเลย
หรอ
ลูกนอน
เออหนานหัวชน <laughs> ถอยออกมาดิลูกถอยออกมา อ่านั่นนั่นนั่น